เปิดการท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูล่องแพยางสัมผัสธรรมชาติสองฝั่งต้นลำน้ำแม่กลองแล้วค่ะ
ช่วงระยะเวลา สอง ปีที่นักท่องเที่ยวต่างรอคอยที่มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชื่นชมความงดงามของน้ำตกทีลอซูที่สวยงามและทรงพลังอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางให้เป็นไปอย่างยั่งยืนทำให้อำเภออุ้มผางกลับมาคึกคักกับการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง และทำให้ผู้ประกอบการนำเที่ยวชาวบ้านแม่ค้าพ่อขายร้านค้าอาหารรถรับจ้างคนพายเรือคนนำเที่ยวคนทำเกษตรกรรมถนนคนเดินอื่นๆอีกหลายอาชีพที่ตั้งใจรอรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนอุ้มผางในฤดูกาลนี้อย่างสุขใจ นางสาวธมนวรรณเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานตากกล่าวว่าช่วงระยะเวลาสองปีที่นักท่องเที่ยวต่างรอคอยชมความงดงามของน้ำตกทีลอซูที่สวยงามและทรงพลังอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางให้เป็นไปอย่างยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากมีแผนงานโครงการปฏิญญาอุ้มผางร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งหมดแปดหน่วยงานในอำเภออุ้มผางด้วยกันซึ่งนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สอง หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก เฟซบุ๊ก ททท.สำนักงานตาก ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง สี่ สาม สี่ หนึ่ง ถึง สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันธมนวรรณเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะคะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนมีการเปิดการท่องเที่ยวไปชมน้ำตกทีลอซูที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ อยากจะเรียนว่านักท่องเที่ยวต่างรอคอย สอง ปีนะคะ ที่จะให้ เปิดการท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปชมความงดงามของน้ำตกทีลอซู นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างอนุรักษ์นะคะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมกับ แปด หน่วยงานที่จะทำปฏิญญาอุ้มผางนะคะ ที่จะช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ที่จะให้ เช่น จะให้ อุ้มผางเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ชุมชนได้ลดพลังงานในการลดมลภาวะนะคะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเส้นทางการท่องเที่ยวของอำเภออุ้มผางนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าสักวิปัสสนานะคะ แล้วก็เชื่อมมายังทางด้านอำเภอพบพระ เรามีไร่กุหลาบมหัศจรรย์นะคะ เรามี อาหารการกินไม่ว่าจะเป็น ไร่ส้มนะคะอะโวคาโดนะคะ แล้วก็แมคคาเดเมีย นอกจากนี้เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภูมิทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ใหม่นะคะ ก็คือไร่พบรักแดนสวรรค์นะคะ แล้วก็ชมความงดงามของทุ่งปอเทืองในเขตอำเภอพบพระ แล้วยังมีเส้นทางของร้านกาแฟที่เก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวไปแวะชมก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ในโอกาสนี้ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในอำเภออุ้มผางนะคะ ก็ต้องงดใช้ถุงพลาสติก งดนำขวดพวกขวด ต่างๆที่เป็นขวดแก้วเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ทำให้อุ้มผางเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ